กฎใหม่ Facebook Stream และ Reels เริ่มใช้เมื่อวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมา จะมีอะไรกันบ้าง ลองมาฟังกันดูครับ ครีเอเตอร์ทุกคนที่ผ่านการตั้งค่า อย่างเช่น ดาว โฆษณาในสตรีม โฆษณาในคลิป Reels ถ้าไม่ตั้งค่าภายใน 6 เดือน Facebook จะทำการยึดเครื่องมือเหล่านั้นกลับคืนมา ก็ถ้าใครที่ได้เครื่องมือการสร้างรายได้มาแล้วก็ให้รีบไปตั้งค่า รับรายได้ไว้ก่อน 6 เดือนนะครับ ต่อมาห้ามนำคลิปของคนอื่นมาลง หรือนำคลิปที่เป็นลายน้ำที่เห็นชัดเลยก็คือ TikTok ถ้าคุณฝ่าฝืน คุณอาจจะสร้างรายได้จากดาวคลิป Reels หรือโฆษณาในสตรีมได้แล้ว แต่ว่าถ้า Facebook ตรวจจับเจอ Facebook อาจจะยึดเหรียญหรือเครื่องมือของเราคืนได้ทุกเมื่อ ถ้าใครผ่านการสร้างรายได้โดยโฆษณาในสตรีมแล้ว คลิปยาวที่เราได้โพสต์ลงไปนั้น Facebook จะเป็นผู้กำหนดว่าโฆษณาจะเข้าตรงไหน ต่อมาครีเอเตอร์ทุกคนต้องทำตามกฎการสร้างรายได้ของ Facebook ทุกคนสามารถเข้าไปอ่านในกฎระเบียบชุมชนได้ตลอดนะครับ ผมขอเสริมจากข้อที่แล้วก็คือ โฆษณาในสตรีมที่บอกว่า Facebook จะเป็นผู้กำหนดว่าโฆษณาเราจะเข้าส่วนไหนของคลิป ผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปสามารถเลือกได้ว่าเขาจะดูหรือไม่ดูก็ได้ เช่นผู้ที่เข้ามาดูคลิปเราอาจจะกดซ่อนโฆษณา ต่อมาถ้าในคลิปของเรามีมิจฉาชีพเข้ามาวางแปะลิงก์ เราต้องตรวจสอบด้วยตัวเอง Facebook จะไม่มีการรับผิดชอบใดๆ ถ้าคุณเปิดสร้างรายได้ได้แล้ว แต่ยังไม่มีโฆษณา คุณก็อาจจะต้องรอเพื่อให้ Facebook แจ้งกลับมาอีกทีหนึ่ง ถ้า Facebook ตรวจเจอเสียงเพลงที่มันละเมิดลิขสิทธิ์ในคลิปของคุณ ซึ่งนั่นก็คือผิด คุณสามารถโต้แย้งได้แต่คุณต้องมีหลักฐานที่มากเพียงพอ ต่อมาการยิงแอด ถ้าคุณยิงแอดพลาดไม่ตรงตามปุ่มเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ Facebook จะไม่มีการรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ถ้าเราทำอะไรผิดพลาดในเรื่องใดๆ Facebook จะไม่มีการรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ต่อมาถ้าเรามี Facebook หรือเพจหลายๆเพจ ถ้า Facebook ตรวจเจอว่าเราทำมาเพื่อปั่นยอดวิว ถ้าตรวจเจอนะครับ อันนี้แสดงว่าผิดชัวร์ๆอย่าหาทำนะครับ รายได้ที่เราได้จาก Facebook ต้องโดนหักภาษีทุกครั้งก่อนโอน และถ้าเราโดนมิจฉาชีพหลอก Facebook จะไม่มีการรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ต่อมานี่จะอาจจะเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ ก็คือห้ามโพสต์ในโพสต์ที่แสดงถึงรายได้มาโชว์มิฉะนั้นจะถือว่าเป็นความผิด และถ้าเราเล่นเพจหรือ Facebook ส่วนตัว เราอาจจะต้องใส่ประวัติข้อมูลคร่าวๆในการให้ Facebook เป็นผู้ตรวจสอบ และข้อมูลนั้นก็สามารถตรวจสอบได้ และทุกคนสามารถมองเห็นได้